เอาละครับผม อยู่กับผมตุ๊ก PC Gamer นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ วิธีการดาวน์โหลดเกม PES 2016 นะครับ เป็นเกมบอลเนาะตัว 2016 ก่อนที่จะดาวน์โหลดนะครับ ทุกเกมที่ผมสอนดาวน์โหลดนะครับ ต้องปิดโปรแกรมแอนตี้ไวรัสก่อนนะครับ ถ้าใครใช้โปรแกรมเดียวกับผมก็ปิดตามผมได้เลยนะครับ ผมใช้โปรแกรมนี้นะครับ ให้กดมาที่การตั้งค่านะครับ องค์ประกอบครับ แล้วก็กดปิดไปให้หมดเลยนะครับ ปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เข้าไปที่เว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ ก็ก่อนที่จะดาวน์โหลดนะครับ ให้ดูสเปคกันก่อนนะครับ ว่าเล่นได้หรือไม่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็น PES 2016 นะครับ ให้กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลย <coughs> ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงเท่าไหร่นะครับ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งประมาณ2คลิปแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ อาทิตย์ละ2คลิปนะครับ ก็ผมก็ไม่ค่อยได้ว่างนะครับ ก็ต้องเรียนนะครับทำงาน ไม่ได้ทำงานหรอกครับ เรียนนั่นแหละนะครับ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปนะครับ แต่ก็อาทิตย์ละ2คลิปก็พอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รอตรงนี้นะครับ รอตรงรูป Windows นะครับ เหมือนเดิมเลย จากนั้นมันจะขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดนะครับ ขนาดไฟล์ก็ประมาณ 4.84 จิกะไบต์นะครับ ก็ให้เราทำการดาวน์โหลดไปนะครับ เราก็จะได้มาแล้วนะครับ นี่ เป็นตัวนี้เลยนะครับ ให้กดคลิกขวานะครับ แล้วก็แยกไฟล์ไปที่นะครับ จากนั้นกดติ๊กเข้าไป กด Set Up กด Set Up ตรงนี้เลยนะครับนะแล้วก็เลือกไฟล์เกมที่เราต้องการที่จะเก็บนะครับ กด next next แล้วก็ install ไปเลยนะครับ ซึ่งผม install ไปแล้ว พอได้ตัวเกมมาแล้ว กดคลิกขวาที่ตัวเกม เปิดตำแหน่งที่แฟ้มนะครับ จากนั้นนะครับ เข้าไปที่ตรงคำว่า crack นะครับ แล้วก็ copy มาทั้งหมดเลยนะครับ copy มาทั้งหมดเลย กดคัดลอกก็ได้นะครับ แล้วก็มาวางในตัวเกมนะครับ กดวางไปนะครับ จากนั้นก็เข้าเล่นได้เลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะเข้าเล่นให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง มาเข้าเล่นกันเลยนะครับ จะเข้าเล่นให้ดูนะ ว่ามันเล่นได้หรือเปล่า ก็ถ้าใครเด้งหน้านี้มาให้กดละเว้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้ากันให้ดูเลยนะครับ ว่าเล่นได้หรือไม่ได้นะครับ เล่นได้แน่นอนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะทำการสอนการตั้งค่าตัวเกมนี้นะครับ การตั้งค่ายังไงให้แบบลื่นๆนะครับ แบบสเปคคอมกากๆนะครับ เนี่ยครับ เล่นได้ 100% นะครับ โอเค เดี๋ยวว่างๆผมก็จะมาเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป